สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็มี สอง ขั้นตอนสำหรับในเรื่องของกระบวนการว่างงานแล้วก็มีการรายงานตัว วันนี้นะครับทางด้านของประกันสังคมอัปเดตกันนิดนึงครับขั้นตอนการรายงานตัวรับเงินว่างงานของประกันสังคมนะอัปเดตกันนะครับปี หกหกทับหกเจ็ด เลยนะปีนี้ปี หกเจ็ด แล้วนะครับก็มาดูกันครับว่าวิธีการขั้นตอนอย่างไรแถมอีกหนึ่งวิธีการครับก่อนที่จะเข้าไปรายงานตัวเนี่ยท่านจะต้องลงทะเบียนนะครับในการเข้าใช้ครั้งแรกก็คือ Digital ID ทำอย่างไรเช่นเดียวกันอ่ะมาดูกันวันนี้เจาะลึกให้เลยนะสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามานะครับ เราเริ่มจากในเรื่องของขั้นตอนหรือว่ากระบวนการแรกนิดนึงนะครับสำหรับนะฮะเกี่ยวกับการเริ่มต้น ท่านสามารถที่จะเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า ดี โอ อี อี ขีด Service ตรงนี้นะครับผ่าน Google นะครับ search ตรงนี้ได้เลย เมื่อท่านพิมพ์ไปแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวข้อมูลนะครับขึ้นมาท่านก็คลิกคำว่า ดี โอ ซี นะครับ E ขีด Service ตรงนี้นะครับเข้าไปในกระบวนการนะครับนะเริ่มต้น พอเสร็จปุ๊บจะเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับของประกันสังคมนะครับท่านก็จะเข้ามาสู่หน้านี้แหละนะครับเมื่อเข้ามาสู่หน้านี้ให้ท่านเลือกนะครับในส่วนของกระบวนการนะครับเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนแล้วก็รายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานนะนะครับนะก็เข้ามาตาม step นี้เลยนะครับ เมื่อเข้าเสร็จแล้วนะครับหน้าตาเว็บไซต์ก็จะมาสู่กระบวนการขั้นตอนที่สองก็คือระบบบริการประชาชน e-service นะฮะก็จะมีในเรื่องของเข้าสู่ระบบสำหรับบุคคลทั่วไป เข้าสู่ระบบนะครับแบบนิติบุคคลเข้าสู่ระบบสำหรับเจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นๆอันนี้สิ่งที่จะต้องเลือกเข้าสู่ระบบนะครับบุคคลทั่วไปหรือท่านเลือกคำว่าลงทะเบียนนะครับเฉพาะผู้ใช้งานใหม่อันนี้ก็สามารถทำได้ในกระบวนการขั้นตอนที่สองครับ เสร็จแล้วนะครับมาสู่ขั้นตอนที่สามนะครับเขาก็จะมีหน้าตานะครับ Digital ID นะให้ท่านลงชื่อเข้าใช้นะครับระบบบริการประชาชนแบบ e-service ครับกรมจัดหางานนะครับอันนี้กรณีที่เราลงทะเบียนแล้วท่านก็สามารถที่จะกรอกอะไรครับบัญชีผู้ใช้ตรงนี้ได้เลยส่วนมากก็จะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะแล้วก็รหัสผ่านตรงนี้นะครับท่านก็จะระบุแล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลยอันนี้คือกรณีที่ลงทะเบียนนะครับนะเรียบร้อยแล้วนะแต่กรณีที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับมาดูกันนะวันนี้แถมให้กับทุกท่านได้ดูว่าวิธีการลงทะเบียนทำอย่างไรสำหรับการเริ่มต้นผู้ที่จะเข้าสู่รายงานตัวแล้วก็จะต้องลงชื่อเข้าใช้งานซึ่งก็ต้องมีการลงทะเบียนนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับอ่ะกดตรงนี้ครับก็คือลงทะเบียนนะ เมื่อกดลงทะเบียนครับผมจะมีกระบวนการขั้นตอนให้ท่านดูอยู่นะครับ มี หนึ่ง มี สอง มี สาม มี สี่ มี ห้า ห้า กระบวนการใหญ่ๆนะก็คือการนะครับยอมรับขั้นตอนการใช้บริการ การพิสูจน์ตัวตนนะครับ การกรอกข้อมูลการขึ้นทะเบียน แล้วก็การยืนยันนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นการขอรหัสผ่านนะครับ แล้วก็นะสิ่งที่ท่านจะต้องควรตั้งนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อเข้าสู่หน้าตานี้นะครับ ทุกท่านก็จะมาข้างล่างให้ท่านกดข้าพเจ้ายอมรับยืนยันตรงนี้นะติ๊กถูกหนึ่งที แล้วกดอะไรครับ ยินยอมตรงนี้นะครับ เมื่อกดยินยอมตรงนี้ปุ๊บนะในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ ห้า ขั้นตอนหลักตรงนี้นะฮะก็จะมาสู่นะครับขั้นตอนที่สองคือพิสูจน์ตัวตน การพิสูจน์ตัวตนครับเขาก็จะให้ท่านกรอกข้อมูลตรงนี้ก็คือเลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลักกรอกใส่เข้าไปนะแล้วก็เลือกนะครับในเรื่องของการอะไรครับรายงานหรือยืนยันนะครับด้วยนะบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้นะตรงนี้นะย้ำจริงๆนะครับตรงนี้ดูดีๆนะครับเมื่อกดนะครับในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนในการยืนยันตัวตนก็กดอะไรครับยืนยันตรงนี้นะเมื่อกดเสร็จแล้วนะครับก็มาสู่ในเรื่องของการพิสูจน์ตัวตน นะครับก็คือขั้นตอนที่สามตรงนี้แหละ พิสูจน์ตัวตนเขาให้กรอกอะไรเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดต่างๆตรงนี้นะครับแล้วก็นะเลข Laser ไอ ดี หลังบัตรตรงนี้นะครับกรอกตาม step นี้เลยนะนะฮะยังไงถ้าฟังไม่ทันหรือดูไม่ทันยังไงก็กอกลับไปดูรายละเอียดนะครับแล้วก็ทำตามได้นะครับเมื่อกรอกเลข Laser ไอ ดี หลังบัตรเรียบร้อยก็กดยืนยันตรงนี้นะครับมาสู่กระบวนการขั้นตอนนะครับต่อมานะฮะก็เหมือนเดิมครับในเรื่องของเกี่ยวกับการใส่วันเดือนปีเกิดต่างๆนะตามข้อมูลนี้เลยนะกรอกข้อมูลต่อนะครับแล้วก็ในเรื่องของบัญชีต่างๆนะครับอย่าลืมนะมันจะมีในเรื่องของการตั้งนะครับนะผู้ใช้ตรงนี้นะครับก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับอันนี้ก็ตั้งรหัสผ่านให้ท่านจดไว้ด้วยนิดนึงนะครับสำหรับการตั้งรหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสเหมือนเดิมตะกี้ที่เราตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเสร็จแล้วก็กดเลยครับยืนยันนะอ่านะครับจุดนี้สำคัญเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาอะไรครับรหัสผู้ใช้คือเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักตรงนี้กับรหัสผ่านตรงเนี้ยที่ท่านตั้งเนี่ยไปกรอกข้อมูลในกระบวนการขั้นตอนที่สามอีกครั้งหนึ่งอ่าเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับตรงนี้นะจดไว้ดีๆรหัสผ่านนะครับแล้วก็กดอะไรฮะยืนยันนะครับ อ่านี่คือเป็น step นะครับกระบวนการนะครับขั้นตอนของเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับเนาะ Razer ไอ ดี ไปดูต่อนะครับไปดูต่อยังไม่จบนะ เสร็จแล้วทำยังไงต่ออ่ามาดูกันครับ เมื่อเรานะครับผมใส่รหัสนะครับบัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหมซึ่งเป็นผู้ใช้แล้วก็ตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยระบบก็มาสู่ในเรื่องของการยืนยันนะครับในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ท่านก็ใส่ในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะครับนะของเราที่ใช้งานปัจจุบันนะเมื่อใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยก็กดขอรหัส โอ ที พี นะมันก็จะขึ้นบอกว่ารหัส โอ ที พี นี้ได้ส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับเราก็เอารหัส โอ ที พี อะไรครับมากรอกใส่ช่องนี้นะครับเมื่อกรอกรหัส โอ ที พี ใส่เรียบร้อยก็กดยืนยันนะ เมื่อเรียบร้อยนะครับก็จะมาสู่นะครับหน้าตาอย่างเงี้ยอ่านี่คือในเรื่องของรหัส โอ ที พี เนาะหกหลักท่านก็มากรอกใส่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็กดยืนยันนะฮะ เมื่อกดยืนยันแล้วจะมาขึ้นในเรื่องของข้อมูลให้ท่านทำการตรวจสอบนะครับดูนิดนึงเนาะรายละเอียดชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดรหัสต่างๆตรงนี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดข้อมูลถูกต้องตรงนี้มันก็จะมาปรากฏตรงนี้ครับว่าท่านเนี่ย ลงทะเบียนนะครับเรียบร้อยแล้วนะก็กดเสร็จสิ้นไปอ่ะนี่คือจบกระบวนการของการลงทะเบียนนะครับนะอ่านี่ก็จบในเรื่องของกระบวนการขั้นตอนของการลงทะเบียนอ่าทีนี้ท่านก็จะได้อะไร ได้ในเรื่องของนะครับชื่อผู้ใช้ถูกไหมหรือรหัสผู้ใช้ก็คือรหัสบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักแล้วก็รหัสผ่านเรียบร้อยถูกปะ สิ่งที่ท่านต้องทำต่อนะครับตรงนี้นะสืบเนื่องจากนะข่าวที่แล้วนะครับหรือต้นคลิปนะครับเมื่อท่านได้นะครับในเรื่องของรหัสผู้ใช้กับรหัสผ่านก็มาสู่กระบวนการขั้นตอนที่ห้าตรงนี้นะครับขั้นตอนที่ห้าครับก็ใส่เลยรหัสผ่านถูกไหมนะครับอ่าแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับเมื่อเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับก็มาสู่กระบวนการขั้นตอนที่หกนะก็จะมาสู่ในเรื่องของระบบบริการประชาชนนะครับท่านก็กดปุ่มตรงนี้เข้าสู่นะครับการขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานนี่นะครับย้อนกลับมาขั้นตอนที่ห้านิดนึงนะครับตรงนี้เดี๋ยวท่านงงว่าเอ๊ะทำไมโดดมาขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนที่ห้าเนี่ยรหัสผ่านมาจากไหนก็คือตัวนี้แหละครับที่ท่านทำการดำเนินการตั้งนะครับรหัสผ่านนะครับที่ Digital ID เรียบร้อยแล้วขั้นตอนนี้สำคัญเพราะว่าถ้าท่านไม่ทำถ้าท่านไม่ทำขั้นตอนนี้เนี่ยท่านจะมาสู่ขั้นตอนที่ห้าไม่ได้ถูกไหมในกรณีเริ่มต้นเนาะนะหรือเขาเรียกว่าผู้ใช้ใหม่อันนี้ย้ำกันนิดนึงส่วนท่านที่ทำอยู่แล้วหรือลงทะเบียนไปแล้วก็ข้ามนะครับในกระบวนการลงทะเบียน Digital ID ตรงนี้ได้เลยก็มาสู่ขั้นตอนที่ห้าได้เลยโอเคไหมนะฮะแจ้งกันประมาณนี้นะครับอ่ะมาสู่ตรงนี้ครับขั้นตอนที่หก กดปุ่มขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานครับ เมื่อเสร็จแล้วครับก็จะมาสู่ขั้นตอนที่เจ็ดนะนะครับเขาก็จะมาบอกว่ากรณีเลือกช่องทางการเข้าสู่ระบบนะครับก็ในกรณีที่เราเลือกสถานที่หรือดำเนินการแต่อันนี้ให้ถูกต้องบางทีออนไลน์ไหมหรือต้องการไปสำนักงานนะถ้าเลือกสำนักงานท่านก็เลือกว่าสาขาไหนอย่างไรนะครับผมในกรณีเลือกสำนักงานเนี่ยเขาเผื่อนะเจ็ดวันเนาะนะฮะด้วยเผื่อการเดินทางนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับในกรณีนี้เราเลือกครับดำเนินการด้านบนเลยนะก็คือไม่ใช่ไปสำนักงานเนาะเราผ่านระบบออนไลน์ก็จะมาสู่หน้าตาขั้นตอนนี้ครับ ในกระบวนการขั้นตอนนี้เป็นเว็บไซต์ครับระบบขึ้นทะเบียนรายงานตัวระบบประกันสังคมว่างงานข้างบนจะมีหน้าตาอย่างนี้ฮะหน้าหลักครับขึ้นทะเบียนว่างงานรายงานตัวข้อมูลการรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานหรือว่าคู่มือการใช้งานอาจจะมีหน้าเว็บไซต์เป็นแบบนี้แต่ถ้าผ่านมือถือนะครับมันก็จะมีหน้าจอซึ่งไม่มีได้โชว์ตรงนี้มันจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับนะอยู่ตรงนะฮะด้านบนท่านกดปุ๊บนิดนึงมันก็จะขึ้นแถบตรงนี้ขึ้นมาให้ท่านเลือกเหมือนกันนะครับอ่ะในเรื่องของรูปแบบนะครับท่านก็กดเข้าสู่นะครับในส่วนของวิธีการนะก็คือขึ้นทะเบียนว่างงานก็ว่ากันไปนะหรือว่ารายงานตัวก็แล้วแต่ในขั้นตอนของการขึ้นทะเบียนว่างงานครับก็จะมีนะครับสามส่วนส่วนแรกก็คือขึ้นทะเบียนว่างงานส่วนที่สองรายงานตัวส่วนที่สามก็คือการตรวจสอบสถานะนะครับขอรับประโยชน์ทดแทนก็คืออยู่แถบด้านบนนี้สมมุติว่าเรากดขึ้นทะเบียนว่างงาน นะถ้าเราลงทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนแล้วก็จะปรากฏว่าในส่วนของรายละเอียดเนี่ยวันไหนอย่างไรการขึ้นทะเบียนเมื่อไรช่องของการรายงานบริการตัวเองเนี่ยผ่านทางไหนนะครับแล้วก็ตรงช่องคำว่าปฏิบัติการก็จะมีปุ่มสีเขียวคำว่ารายงานตัวนะครับในส่วนของรายงานตัวครับก็จะมีรายละเอียดเกิดขึ้นนะครับว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับเรื่อยๆเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่านะรูปแบบของการกำหนดการรายงานตัวเนี่ยช่วงอย่างไหนอย่างไรนะครับเสร็จแล้ววันรายงานตัวนะครับก็จะมีระบุนะในเรื่องของเกี่ยวกับอะไรครับวันรายงานตัวว่าท่านรายงานตัววันไหนรายงานตัวสำเร็จหรือไม่อย่างไรเน้นย้ำนิดนึงตรงนี้ให้ท่านนะครับรายงานตัวตามกำหนดระยะเวลาที่อะไรครับที่ทางเว็บไซต์กำหนดนะอันนี้สำคัญไม่ต้องไปรายงานตัวก่อนนะครับหรือหลังเนาะมันเป็นการที่อาจจะไม่ตรงนะครับแล้วก็อาจจะเสียสิทธิ์ในช่วงของเกี่ยวกับกำหนดวันที่เขาจะมีการจ่ายบางท่านบอกว่าเอ๊ะได้รับเงินเนี่ยไม่ตรงตามที่ให้เลยอ่ะอันนี้เช็คดีๆก็แสดงว่ามีการหักบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับที่เล็กๆน้อยๆนะครับหลายท่านที่สอบถามหรือพิมพ์เข้ามาสอบถามกันนะครับควรจะต้องรายงานตัวให้ตรงกับวันที่เว็บไซต์กำหนดให้ท่านรายงานตัวนะครับทีนี้วิธีการรายงานตัวทำอย่างไรนะครับมันจะมีปุ่มตรงนี้ใช่ไหมในช่องของคำว่าปฏิบัติการนะครับสีเขียวรูปคนรายงานตัวท่านกดเลยนะครับเมื่อกดปุ่มสีเขียวรายงานตัวปุ๊บก็จะเด้งมานะครับนะก็จะมีสามกระบวนการขั้นตอนนะครับหน้าต่างนี้ก็ระบุว่านะครับในส่วนของอะไรฮะเกี่ยวกับนะครับในเรื่องของชื่อนามสกุลของเราใช่ไหมวันรายงานตัวต่างๆนะครับผมนะเป็นอย่างไรข้างล่างก็จะมีคำว่าว่างงานหรือให้ท่านอะไรครับได้งานใหม่อันนี้ก็ต้องติ๊กนะครับสมมุติว่าติ๊กว่างงานปุ๊บนะครับก็จะกดในเรื่องของอะไรครับถัดไปก็จะมาสู่ในเรื่องของตำแหน่งงานมากมายเลยนะฮะตำแหน่งงานมากมายเลยอ่ะก็เลือกดูสนใจไหมนะครับตำแหน่งงานที่ว่าถ้าเราเลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับสมมุติว่ากดปุ่มหรือติ๊กคำว่าไม่ประสงค์สมัครงานใช่ไหมครับแล้วก็กดถัดไปบางท่านบอกว่าอีถึงจุดนี้แล้วเนี่ย มันกดไปไม่ได้มันติดอะไรอ่ะอันนี้ก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คตรงนี้ดีๆนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเมื่อไม่ประสงค์สมัครงานนะครับกดถัดไปก็จะมาหน้านะครับตรงนี้นะครับก็คือขั้นตอนที่สองนะครับว่าว่างงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีให้ท่านเลือกเนื้อรายละเอียดต่างๆนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับก็ดูว่าเออในเรื่องของรายละเอียดตรงนี้ท่านเลือกอะไรนะครับนะต้องเลือกตรงนี้นะครับหรือบางท่านบอกว่าเลือกอื่นๆนะครับท่านก็ต้องกรอกตรงนี้นิดนึงนะฮะว่าในส่วนของระบุกรณีเลือกอื่นๆเนี่ยมันคืออะไรนะถ้าถ้าไม่กรอกตรงนี้เนี่ย บางทีมันกดอะไรครับถัดไปไม่ได้อีกใช่ไหมครับอ่ะลองดูนะติ๊กตรงนี้ถูกต้องหรือยังนะครับการเลือกถูกต้องหรือยังนะครับระบุรายละเอียดตรงนี้ถูกต้องหรือยังนะครับผมเมื่อถูกต้องนะครับก็กดคำว่าบันทึกตรงนี้นะครับกดบันทึกเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นสู่ว่าคุณต้องการบันทึกหรือไม่ในเรื่องของรายงานตัวนะครับก็กดคำว่าตกลงนะครับเมื่อคำว่ากดตกลงเสร็จปุ๊บนะครับข้อมูลจะขึ้นคำว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จรายงานตัวสำเร็จกรณีตรวจสอบข้อมูลหรือผลการพิจารณานะครับให้ดูที่เมนูหรือว่าข้อมูลขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานอ่ะอันนี้ก็เป็นลักษณะจบสิ้นกระบวนการนะครับผมหลายท่านอาจจะติดอยู่ในขั้นตอนนี้หรือไม่อย่างไรนะก็ลองพิมพ์มาแบ่งปันกันแต่ว่านะฮะในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการระบุต่างๆนะครับผมนะสิ่งที่ท่านดูนะครับหรือบางท่านอาจจะรายงานตัวไม่ตรงอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ไม่สามารถที่จะกดดำเนินการได้ในเรื่องของการยืนยันตัวตนสำเร็จนะอันนี้ก็เป็นสเต็ปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เน้นย้ำนะครับแล้วก็พยายามสอบถามเจ้าหน้าที่มานะครับผมก็หนึ่งนะพยายามนะครับในเรื่องของการยืนยันตัวตนให้ตรงกับที่เว็บไซต์กำหนดวันเดือนปีที่ระบุไว้อันนี้สำคัญประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนะครับก็คือเรื่องของการได้รับเงินเนี่ยนะครับท่านก็อาจจะมีหลายสเต็ปเนาะนะครับเกี่ยวกับการดูข้อมูลตรวจสอบนู่นนี่นั่นแต่ก็นะครับรายงานตัวเสร็จแล้วจะได้รับเงินสถานะก็จะปรากฏนะครับครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองเมื่อเรารายงานตัวเสร็จนะก็จะมีการจ่ายเงินย้อนหลังตรงนี้มานะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรณีเป็นกรณีไปอ่ะโอเควันนี้นะครับสองเรื่องสำคัญที่เอามาเจาะแล้วก็มาตอบคำถามให้กับทุกท่านด้วยบางทีเข้าไปแล้วบางทีมันนานนะนะฮะนะฮะอาจจะในเรื่องของการที่เราจะต้องเข้าไป refresh นะครับตัวเบราว์เซอร์นะหรือเขาเรียกว่าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็กรอกข้อมูลใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะทำให้ระบบอัปเดตข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางทีมันล่าช้านะครับในเรื่องของการดำเนินการอ่ะโอเคภาพรวมประมาณนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดหรือถ้ามีคำถามใดเพิ่มเติมก็พิมพ์มาเดี๋ยวพยายามหาข้อมูลแล้วก็ตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับรับทราบข้อมูลกันสำหรับในเรื่องของกรณีว่างงานนะครับผมวันนี้เสร็จสับประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ